โอ้สวัสดีครับเด้อพี่น้องโอ้โหซาซาเย็นมามาอีกแล้วนะครับนี่ ว่าถ่ายเฮ็ดคลิปตลอดเด้อมื้อนี้โอ้ย สิมาซิมลองเบิ่งกันเด้อครับ <laughs> อืม อื้อหือ อืม สวัสดี ตอนนี้ ผมก็มีคลิปมาฝากครับอืม แซ่บเด้อครับ แต่ว่าตอนนี้ โคตรหวานมันกลมกล่อมอีหลีเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็มีคลิปเท่านี้เด้อครับ